สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2568 เวลา 12:30 น.พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชาติเดินทางเข้าพบนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยที่บ้านพักโดยก่อนเดินทางออกจากบ้านพักนายชัยเกษมพลตำรวจเอกทวีให้สัมภาษณ์ว่านายชัยเกษมสุขภาพแข็งแรงดีเวลาพูดคุยบางประเด็นยังมีความคมและมีพลังอยู่ ในฐานะที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมด้วยกันมาท่านเติบโตมาจากนักกฎหมายและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมข้าราชการก็ยังรักท่านไม่ว่าสถานการณ์ไหน ท่านคำนึงถึงนิติธรรมนิติรัฐโดยเฉพาะงานบริหารราชการแผ่นดินดังนั้นระบบยุติธรรมมีความสำคัญท่านก็วางตัวให้เห็นในฐานะที่ได้มอบหมายให้พรรคเพื่อไทยเสนอท่านเป็นแคนดิเดต วันนี้ได้มาพบปะถ้ามีการเลือกนายกก็บอกสมาชิกพรรคประชาชาติให้มีความมั่นใจ ท่ามกลางสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งความยุติธรรมต้องมาก่อนอย่างอื่นซึ่งท่านก็เป็นบุคคลที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ส่วนนายชัยเกษมมีความพร้อมเป็นนายกหรือไม่พลตำรวจเอกทวีกล่าวว่าท่านพร้อมแต่ก็เป็นบุคลิกของท่านที่ต้องไตร่ตรองก่อนจะพูดตนเชื่อว่าท่านจะสามารถเป็นผู้นำได้ส่วนก่อนหน้านี้มีความสับสนว่าพรรคเพื่อไทยติดต่อนายชัยเกษมหรือยังนั้นพลตำรวจเอกทวียืนยันว่าท่านทราบแล้วและจะเข้าไปที่พรรคเพื่อไทย พลตำรวจเอกทวียืนยันว่าพรรคประชาชาติสนับสนุนนายชัยเกษม ส่วนหากเป็นเช่นนี้แสดงความมั่นใจให้กับพรรคประชาชนในการโหวตสนับสนุนได้หรือไม่พลตำรวจเอกทวีบอกว่าชื่นชมพรรคประชาชนเขามีระบบไม่ต้องไปชี้นำเขาเชื่อว่าเขาต้องพิจารณาอย่างดีที่สุด 1. คือท่านชัยเกษมมีความเป็นผู้นำสูงมีความกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องเชื่อว่าพรรคประชาชนมองเห็น ส่วนกรณีพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์ว่าพรรคเพื่อไทยสามารถยุบสภาได้เลยนั้น พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าก็เป็นเรื่องที่ดีปลายทางจะได้ไปถึงจุดนั้นแต่ต้องดูกระบวนการให้สบายใจทุกฝ่าย ก่อนหน้านี้พันตำรวจเอกทวีให้สัมภาษณ์ถึงการจัดตั้งรัฐบาลว่าเนื่องจากพรรคเราเป็นพรรคเล็กจึงยืนยันว่ายังจะอยู่กับพรรคใหญ่พรรคเดิมคือพรรคเพื่อไทยเป็นหลักในการรวบรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาล ส่วนมั่นใจหรือไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะรวบรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลได้พันตำรวจเอกทวีบอกว่า ภาพที่ออกมาดูเหมือนว่าเสถียรภาพไม่ค่อยดีในทุกพรรค ดังนั้นทางที่ดีที่สุดของประชาชนคือการยุบสภาถ้าจะมีรัฐบาลใหม่จะต้องเป็นรัฐบาลที่มีนโยบายเดียวคือการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนอย่างไรก็ตามเราเป็นห่วงเรื่องการเลือกตั้งแม้จะมีคณะกรรมการการเลือกตั้งเพราะการเลือกตั้งต้องมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม ส่วนมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากแค่ไหนระหว่างการยุบสภากับการเป็นฝ่ายค้านพันตำรวจเอกทวี บอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าสามารถที่จะรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลได้แต่ก็ต้องดูเพราะวันนี้มีกติกาที่บอกว่าพรรคการเมืองเสียงข้างน้อยก็สามารถรวบรวมเสียงตั้งรัฐบาลได้ ซึ่งถือว่าผิดหลักประชาธิปไตยเราต้องหาทางออกให้ได้อย่าให้ใครมาครอบงำมีอิทธิพลเพราะประชาชนไม่ควรถูกข่มขู่ดังนั้นสิ่งที่เป็นไปได้คือการคืนอำนาจให้กับประชาชน ส่วนตอนนี้อยู่ที่พรรคประชาชนถ้ารวมเสียงไม่ได้ทางเลือกคือการยุบสภาใช่หรือไม่พันตำรวจเอกทวีบอกว่า ต้องดูพรรคเพื่อไทยส่วนเราพร้อมสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนในการจัดตั้งรัฐบาลทั้งนี้ในความเห็นส่วนตัวเราสนับสนุนพรรคใหญ่เพราะระบอบประชาธิปไตยใช้ระบอบเสียงข้างมากถ้าพรรคนั้นขอเป็นรัฐบาลเราก็พร้อมสนับสนุนแต่ถ้าพรรคเสียงข้างน้อยไปรวบรวมเสียงมาเพื่อเป็นรัฐบาลถือว่าไม่เป็นไปตามหลักประชาธิปไตยนี่คือความเห็นส่วนตัว ส่วนได้ทำใจในการเป็นพรรคฝ่ายค้านหรือไม่ พันตำรวจเอกทวีบอกว่าไม่ว่าเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลก็มีเกียรติในขณะที่พรรคประชาชาติไม่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ก็ต้องดูว่าพรรคไหนมีอุดมการณ์ตรงกับเรา ส่วนที่ตอนนี้ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ว่ารัฐบาลรักษาการนายกรัฐมนตรีสามารถยุบสภาได้หรือไม่พันตำรวจเอกทวีบอกว่าเรื่องนี้มีข้อยุติแล้วเนื่องจากกฎหมายเขียนว่ารัฐสภารัฐบาลศาลองค์กรอิสระต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรมอะไรที่เป็นความเห็นเกินกว่ารัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนว่าไม่ได้มีข้อห้าม
ส่วนตัวท่านก็แข็งแรงนะฮะแล้วก็ เวลาพูดคุยบางประเด็นท่านยังมีความคมแล้วก็ มีพลัง ในฐานะที่ เคยอยู่ในกระบวนการยุติธรรมด้วยกันมา โดยเฉพาะท่านเติบโตจาก นักกฎหมายแต่เป็นนักกฎหมายระหว่างประเทศด้วยโดยจะเป็นอัยการ และท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่ข้าราชการในกระทรวงยุติธรรมก็ยังรักเคารพท่านไม่ว่าจะสถานการณ์ช่วงไหนเพราะว่าท่านคำนึงถึงหลักนิติธรรม นิติรัฐ โดยเฉพาะการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยท่านมองว่า มันเป็นการบริหารราชการแผ่นดินที่มีประวัติมายาวนานดังนั้นระบบคุณธรรม จึงมีความสำคัญ ท่านก็ได้วางตัวให้เห็น แล้วก็ในฐานะที่เราได้มอบหมายให้พรรคเพื่อไทยเป็นผู้ไปเสนอท่านเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย ก็วันนี้ได้มาพบปะ ก็ถ้าจะมีการเลือกนายกก็จะบอกให้สมาชิกในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชาติและสมาชิกได้มีความมั่นใจว่า เวลาสถานการณ์โอกาสบ้านเมืองที่มีความเปลี่ยนผ่านและ มีความขัดแย้งเนี่ยความยุติธรรมต้องมา ก่อนอื่น ซึ่งท่านเนี่ย ก็เป็น บุคคลที่เหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะว่าเราต้องมองภาพในอนาคตเนี่ย การใช้อำนาจ เกินเลยไปโดยขาดหลักนิติธรรมหรือไม่ว่าจะเป็นระบบการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นระบบการโยกย้ายหรือระบบที่ปล่อยให้อิทธิพลอยู่เหนือระบบราชการ จนเกิดความรู้สึก ยาวนานมาลักษณะนี้หรือการใช้อำนาจครอบงำระบบต่างๆเนี่ย เชื่อว่าถ้าท่านได้ รับการ เลือกเป็นนายกเนี่ย ในบรรดาคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดความเป็นผู้นำของท่านเนี่ย
อืม
จะ สามารถ ใช้เวลาไม่เยอะก็ตามเพราะเราเหลือเวลาที่เรามีวาระร่วมกันว่า ท่านก็คงอยากจะให้ คืนบ้านเมือง ให้ประชาชนก็คือการมายุบสภาเพื่อให้เกิดการเลือกตั้ง
อืม
ครับ
เมื่อกี้ได้คุยกับท่านเป็นไงบ้างคะเห็นก็บอกว่าที่สนับสนุนเป็นนายกท่านพร้อมไหมคะ
ท่านพร้อมแต่ว่าเนื่องจากเป็นบุคลิกของท่านท่านก็ อาจจะคิดก่อนพูดแล้วก็จะไตร่ตรองแล้วก็โดยเฉพาะในยุคนี้มันจะต้องมีการแสดง ความคิดเห็นในสาธารณะที่สำคัญ ก็ผมเชื่อว่าท่าน จะสามารถเป็นผู้นำ โดยเฉพาะผู้นำอันหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำทางฝ่ายบริหาร ครับ
อืมค่ะเห็นว่าสับสนกันอยู่ตั้งแต่ช่วงข่าวเมื่อวานว่าตกลง ทางพรรคได้ บอกท่านหรือยังหรืออะไรเงี้ยได้สอบถาม
ท่านทราบแล้วมันเดี๋ยวท่านจะไปพรรคเพื่อไทย
อืม
นะก็ขอบคุณมากที่ติดตามมานะฮะ
ค่ะในส่วนพรรคร่วมเองเราก็ยืนยันสนับสนุนท่าน
ในส่วนของประชาชาติ
อืมอืม
เราอยู่ในซีกของเพื่อไทยนะ
อืม
เราก็สนับสนุนก็ จริงๆแล้วก็ในสภา ในรัฐธรรมนูญเนี่ยการเลือกนายกเนี่ยจะต้องได้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกที่มีอยู่
อืม
นะก็ปกติถ้า500คนก็ต้อง250แต่นี้สมาชิกอาจจะขาดไปจำนวนหนึ่ง
อืม
น่าจะ 246 หรือ
อืม
47 ต้องได้มากกว่านั้น
ค่ะ
นะ
อย่างนั้นก็แสดงความมั่นใจให้กับพรรคประชาชนได้ไหมคะถ้าจะโหวตสนับสนุน
เชื่อว่าพรรคประชาชนต้องเขาเป็นพรรคที่ ชื่นชมเขานะฮะแล้วก็เขามีระบบอยู่แล้วเราไม่ต้องไป ชี้นำอะไรเขาเชื่อว่าเขาต้องพิจารณาที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่ง เนื่องจากว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีพลวัตหรือมีเหตุการณ์ ความจำที่ไม่ต้องไปบอกแล้วท่านก็คงตรึกตรองดูแต่ก็สิ่งหนึ่งคือท่านชัยเกษมเนี่ยแกเป็นผู้นำที่ มีภาวะผู้นำสูงมีความกล้าในสิ่งที่ถูกต้องเชื่อว่าพรรคประชาชน ก็คงจะเห็นคุณสมบัติตรงนี้นะครับ
ค่ะเห็นทางพรรคประชาชนก็มีการที่บอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยยุบสภาเลยก็ได้อะไรเงี้ยค่ะมัน อาจจะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าปลายทางเราจะไปถึงจุดนั้นแต่ว่า เราต้องดูกระบวนการให้สบายใจทุกฝ่ายนะครับ โอเคครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ